เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตการซื้อเข้าขายออกของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันนะครับผมและใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะผมใครมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปที่ข่าวแรกนะครับผมเป็นจอร์โก้ ควาดิโอนะผมบรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยแล้วและจะมีการเข้าตรวจร่างกายภายในวันนี้และดีลนี้แมนซิตี้ได้ตกลงเงื่อนไขกับเจ้าตัวเรียบร้อยแล้วและล่าสุดก็บรรลุข้อตกลงกับทาง อาร์ บี ไลป์ซิกเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เหลือแค่ว่าจะมาเปิดเผยว่าจบที่เท่าไหร่นะครับผมแต่ช่วงนี้แมนซิตี้เขาก็มีแบบว่าหมกเม็ดตลอดเลยนะก็ต้องมารอดูกันว่าดีลนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วไปดูข่าวขาออกกันบ้างนะก็เป็นริยาดมาเลสเตรียมตัวไปโกยเงินที่ซาอุดิอาระเบียนะครับล่าสุดอาวลีต้องการข้อเสนอกับแมนซิตี้ให้จบภายในอาทิตย์นี้เพื่อปิดดีลให้ได้ไวที่สุดนะครับผมและเปิดค่าตัวมาด้วย สามสิบห้า ล้านยูโรนะครับแต่ถ้ามองในมุมผมก็แอบมองว่าเบาไปหน่อยผมมองว่าแมนซิตี้อาจจะดึงยืดเยื้อข้อเสนอนี้ไปหน่อยหนึ่งอาจจะจบที่ สี่สิบ ล้านยูโรนะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับข่าวสุดท้ายนะครับผมก็เป็นไคล์ วอล์คเกอร์เตรียมซบเสือใต้หลังคุยกับเป๊ปเรียบร้อยแล้วหลังจากไคล์ วอลเกอร์มีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกมาอย่างยาวนานนะผมล่าสุดมีรายงานว่าไคล์ วอลเกอร์ได้เข้าคุยกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเรียบร้อยแล้วว่าเจ้าตัวต้องการออกจากแมนซิตี้และมีข่าวกับบาเยิร์นอย่างหนักมากแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเป๊ปนะครับผมเคยให้สัมภาษณ์มาแล้วว่าถ้านักเตะคนไหนอยากออกเขาให้ออกนะแต่ว่ามันติดในเรื่องสโมสรที่ยังไม่บรรลุข้อตกลงกันนะผมก็ต้องมารอลุ้นว่าทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะยื่นมาเท่าไหร่นะแต่ถ้ามองในเรื่องปัจจุบันเนี่ยตอนนี้นะครับผมไคล์ วอลเกอร์ก็เตรียมไป pre-season ที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วนะผมที่ต้องไปเยือนญี่ปุ่นนะจากสถานการณ์นี้ก็คงแบบว่าต้องรอให้มันจบ pre-season ก่อนนะครับผมแล้วก็ได้ย้ายไปบาเยิร์นแต่ก็ต้องรอแบบข้อตกลงกันหน่อยว่าเขาจะยืดเยื้อกันแค่ไหนนะครับอ่านี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวเล็กๆน้อยๆนะผมการเข้าและการออกของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมใครมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมว่าผมคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ